ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับน้องๆวันนี้นะพี่มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำให้น้องๆนะครับก็คือเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับบอกเลยว่าคุ้มและปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับมีทั้งเกม Free Fire Bleach เทพมรณะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับหรือว่าคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยพี่มีโค้ด Bleach เทพมรณะมาแจกน้องๆทุกคนนะครับเป็นโค้ดแบบว่าฉลองครบรอบ1เดือนของ Bleach นะครับผมเขาแจกแบบโทเค็นสุ่มเซนไกมง10 อันนะครับน้องๆเดี๋ยวไปดูว่าต้องใส่ตรงไหนแล้วก็ยังไงนะครับก็อื่นเลยนะเข้ามาตรงนี้นะครับน้องๆตั้งค่านี่นะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับนี่เลยแลกเปลี่ยนรางวัลแล้วก็กรอกรหัสไปนะครับผมพิมพ์ตามพี่เลยนะครับถ้าใครพิมพ์ไม่ทันนะครับสามารถกดหยุดวิดีโอแล้วกดไปพิมพ์สายได้นะครับแล้วกดยืนยันนะ นี่ได้10 อันแล้วนะครับผมโทเค็นหยกวิญญาณเป็นไงครับน้องๆมาตอนนี้พอดีเลยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับที่ใครกำลังดองหยกนะครับเพื่อไปสุ่มปู่นะนี่ถือว่าแจกเยอะมากๆนะครับแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับตอนนี้มันก็ไปอยู่ในกระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวมาดูโค้ดต่อไปนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับโค้ดนี่คือโค้ดที่2นะครับน้องๆอย่าลืมนะครับในโค้ดนี้นะครับ กด stop แล้วก็ไปใส่กันนะครับผมถ้าใครใส่ไม่ทันนะ นี่นะครับโค้ดต่อไปนะ นี่อย่าลืมไปใส่กันนะครับผม อันนี้นะครับผม 88NHINIQ นะครับก็หมดแล้วนะครับผมก็มีแค่3โค้ดนะครับที่พี่แบบหามาได้นะครับน้องๆแต่ว่าโค้ดที่คุ้มที่สุดก็ต้องเป็นโค้ดฉลองครบรอบ1เดือนของ Bleach นะครับซึ่งเราได้เหรียญอัญเชิญวิญญาณนะครับ10 อันนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับใครที่กำลังเตรียมตัวดองหยกเพื่อรอปู่นะครับเตรียม ถือว่าดีที่สุดนะครับคุ้มมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปใส่ไปเปิดไปลุ้นกันได้นะครับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแค่จะมาบอกน้องๆเฉยๆนะครับว่ามีโค้ดดีๆโค้ดใหม่ๆจาก Bleach เทพมรณะมาฝากนะครับผมแล้วก็ใครชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับและอย่าลืมกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดพี่มีโค้ดอะไรหรือว่ามีกิจกรรมดีๆอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปบอกน้องๆอีกนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย see you again.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า